บทที่ 2479 รอผู้อาวุโส 4 หมาชาวยืนอยู่ข้างหยางเฉินกล่าวด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธ นึกไม่ถึงว่าตระกูลจากโลกบูโบราณล่างเหล่านั้นจะเลวเช่นนี้ พวกเขาไม่ควรอยู่บนโลกใบนี้ เมื่อสักครู่ตอนอยู่บนเครื่องบิน หมาชาวนั่งอยู่ด้านหลังหยางเฉิน ทำให้เขาได้ยินสิ่งที่ซียอหลินพูดทั้งหมดเช่นกัน มีเจตนาฆ่าประกายอยู่ในดวงตาของหยางเฉิน และกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ในเมื่อพันธมิตรพิทักษ์ไม่ยับยั้งพวกเขา ดังนั้นพวกเราจะเป็นคนยับยั้งพวกเขาเอง ถ้าไม่สามารถยับยั้งพวกเขาได้ก็ฆ่าพวกเขาซะ ฆ่าจนกว่าพวกมันจะร้องขอให้สมาคมผู้อาวุโสออกกฎใหม่ หมาชาวกำหมัดทั้งสองไว้แน่นร่างกายเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เขาโบกหมัดและกล่าวด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด พี่เฉินพูดถูกฆ่าจนกว่าพวกมันจะร้องขอให้ออกกฎใหม่ และขณะเดียวกันด้านนอกสนามบินนานาชาติจงโจวเต็มไปด้วยผู้คนมากมาย คนเหล่านี้ไม่ใช่ผู้โดยสารแต่เป็นผู้แข็งแกร่งที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีของกองยุทธการ ส่วนผู้นำคือชายวัยกลางคนที่มีดาบยาวคาดไว้ตรงเอว ชายวัยกลางคนไม่ใช่ใครอื่นเขาคือเย่จางกัวผู้บัญชาการของกองยุทธการจงโจว ส่วนรอบๆเย่จางกัวล้วนเป็นผู้ทรงอิทธิพลของกองยุทธการ ตอนนี้สีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวัง นอกจากสมาชิกของกองยุทธการแล้วยังมีบุคคลสำคัญอีกหลายคนของจงโจว หลังจากได้ยินข่าวแล้วพวกเขาก็เดินทางมาที่นี่ด้วย กลางฝูงชนสีหน้าของชายชราที่สวมชุดสูทสั่งทำพิเศษ เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ข้างกายชายชราเป็นหญิงสาวอายุประมาณ 25-26 แต่งหน้าบางๆสวมชุดกระโปรงสีอ่อนและสวมแว่นกันแดดกรอบดำขนาดใหญ่ ถึงแม้ว่าแว่นจะปกปิดใบหน้าไว้ครึ่งหนึ่ง แต่ก็ไม่สามารถซ่อนใบหน้าที่สวยงามของหญิงสาวเอาไว้ได้ หญิงสาวกล่าวด้วยสีหน้าเต็มไปด้วยความจำใจ คุณปู่หนูบอกแล้วว่าหนูไม่สนใจคนใหญ่คนโตของสมาคมผู้อาวุโส ให้หนูกลับบ้านได้ไหม ชายชรากล่าวแฝงไปด้วยความหมาย เสี่ยวเหอหลานเชื่อปู่บุคคลนี้จะต้องถูกใจหลานอย่างแน่นอน เขาอายุไม่ถึง 30 ปีด้วยซ้ำก็กลายเป็นผู้อาวุโสคนที่ 4 ของสมาคมผู้อาวุโสแล้ว คนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ไม่มีคนที่สองอีกแล้ว ถ้าหากหลานเข้าตาเขาหลานก็ไม่ต้องกลัวคุณชายใหญ่ของตระกูลฉีจากโลกบูโบราณล่างอีกแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของชายชราแล้วหญิงสาวกัดริมฝีปากสีแดงของตนเองไว้แน่น และรู้สึกไม่เต็มใจ ตอนนี้ร่างของชายหนุ่มปรากฏขึ้นในสมองของเธอ เมื่อนึกถึงผู้ชายที่ทำให้เธอไม่สามารถลืมได้คนนั้น ทันใดนั้นเธอก็รู้สึกเจ็บปวดจนหายใจไม่ออก เธอรู้ว่าชาตินี้ระหว่างเธอกับผู้ชายคนนั้นไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะในใจของผู้ชายคนนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งแล้วผู้หญิงที่ทำให้เขายอมสละแม้กระทั่งชีวิตได้ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบมาก แต่เธอก็ไม่อาจเข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้ชายคนนั้นได้เลย หญิงสาวกล่าวว่าคุณปู่หนูมีคนที่ชอบแล้ว ชายชราถอนหายใจเบาๆลูบศีรษะของหญิงสาวด้วยความรัก และกล่าวว่า ปู่รู้แต่ตอนนี้หลานตกเป็นเป้าหมายของคุณชายใหญ่ของตระกูลฉีแล้ว ถ้าไม่มีใครช่วยหลานอีกหลานทำได้เพียงกลายเป็นผู้หญิงของคุณชายใหญ่แห่งตระกูลฉีเท่านั้น เมื่อเทียบกับการเป็นผู้หญิงของคุณชายใหญ่แห่งตระกูลฉีในโลกบูโบราณล่างแล้ว ปู่หวังว่าหลานจะเป็นผู้หญิงที่น่าภูมิใจของโลกสามัญมากกว่า หลานวางใจเถอะปู่สืบมาแล้วว่าผู้อาวุโสสี่เป็นอัจฉริยะที่เก่งรอบด้าน คุณสมบัติของเขานั้นเหนือกว่าพวกคนไม่เอาถ่านรุ่นที่สองจากโลกบูโบราณล่าง ถ้าหากหลานเข้าตาผู้อาวุโสสี่หลานก็จะไร้กังวลและมีความสุขไปตลอดชีวิต สีหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความขมขื่น เธอมีผู้ชายที่รักอยู่ในใจแล้ว แล้วเธอจะรักชายอื่นได้อย่างไร ถึงแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะดีมากก็ตาม ขณะนี้เซี่ยหลินและกู่ซือซือเพิ่งเดินออกมาจากสนามบิน เมื่อเห็นผู้ทรงอิทธิพลของจงโจวอยู่ที่นี่มากมาย พวกเธอสองคนก็รู้สึกตกตะลึงมาก พี่ซือซือเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงได้มีผู้ทรงอิทธิพลมากขนาดนี้ ดูเหมือนว่าชายชราที่ถือไม้เท้าคนนั้นจะเป็นเหอหงหยวน เศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในจงโจวใช่ไหม ชายวัยกลางคนที่สวมเครื่องแบบนักบู๊ คือหนิงเทียนสงประธานสมาคมนักบู๊จงโจว ว่ากันว่าเขาเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอด และกำลังจะบรรลุแดนนภาแล้ว ชายชราที่สวมชุดธรรมดาคนนั้นคืออู่ซิงเหอผู้นำของตระกูลอันดับหนึ่งในจงโจว ส่วนชายวัยกลางคนที่มีดาบยาวคาดอยู่ที่เอว ชื่อเย่จางกัวเป็นผู้บัญชาการของกองยุทธการจงโจว โอ้สวรรค์ ทำไมถึงได้มีผู้ทรงอิทธิพลของจงโจวอยู่ที่นี่มากมายเหลือเกิน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ เซี่ยหลินหน้าแดงและกล่าวด้วยความตื่นเต้น สีหน้าของกู่ซือซือเต็มไปด้วยความอึ้งทึ่งเช่นกัน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นฉากใหญ่แบบนี้ ถึงแม้ว่าตระกูลซียอและตระกูลกู่จะเป็นตระกูลใหญ่ในจงโจวแต่เมื่อเทียบกับกองกำลังชั้นนำเหล่านี้แล้ว ยังคงแตกต่างมาก ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้คนที่สามารถมาอยู่ที่นี่ได้ล้วนเป็นผู้ทรงอิทธิพลชั้นนำ ส่วนคนของตระกูลเซี่ยและตระกูลกู่ไม่มีใครอยู่ที่นี่สักคน ไม่ได้หมายความว่าคนของสองตระกูลไม่มา แต่พวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะมาที่นี่ต่างหาก เมื่อเซี่ยหลินเห็นคนรู้จักเธอรีบดึงมือกู่ซือซือแล้วเดินมาอยู่ตรงหน้าชายวัยกลางคนคนหนึ่ง แล้วถามอย่างระมัดระวัง สวัสดีค่ะลุงเหอขอถามว่าทำไมถึงมีผู้ทรงอิทธิพลของจงโจวมาอยู่ที่นี่มากมาย มาต้อนรับคนใหญ่คนโตเหรอคะ เมื่อลุงเหอเห็นเซี่ยหลินจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่า เสี่ยวหลิน ลุงเหอเป็นคนของตระกูลเหอเป็นเพื่อนสนิทของพ่อเซี่ยหลิน สมาคมผู้อาวุโสเพิ่งแต่งตั้งผู้อาวุโสคนที่สี่และวันนี้ผู้อาวุโสสี่มาที่จงโจว พวกเราทุกคนมาต้อนรับผู้อาวุโสสี่ว่ากันว่าผู้อาวุโสสี่เป็นนักบูที่อายุน้อยมาก ว่ากันว่าเขาอายุเพียง 29 ปีเท่านั้น แต่แดนวิถีบูของเขาทะลวงสู่แดนนภาแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดของอีกฝ่ายดวงตาของเซี่ยหลินก็เป็นประกายทันที และกล่าวด้วยความตื่นเต้น ลุงเหอสิ่งที่ลุงพูดเป็นความจริงเหรอ สมาคมผู้อาวุโสจิ่วโจวของพวกเรา มีผู้อาวุโสที่เป็นคนหนุ่มจริงๆเหรอ ลุงเหอข้ารู้หรือเปล่า ว่าเขาชื่ออะไร บทที่ 2480 ลุงเหอยิ้มด้วยความขมขื่นและส่ายศีรษะ ลุงจะรู้ชื่อผู้อาวุโสสี่ได้อย่างไร เรื่องราวทุกอย่างของผู้อาวุโสสี่เป็นเพียงคำบอกเล่าเท่านั้น สำหรับเรื่องที่ว่าเขาอายุน้อยจริงหรือไม่นั้น หลังจากพบผู้อาวุโสสี่แล้วถึงจะรู้ เซี่ยหลินพยักหน้าสีหน้าแดงก่ำและกล่าวด้วยความตื่นเต้น ลุงเหอพูดถูกเมื่อพบผู้อาวุโสสี่แล้วก็จะรู้เองนั่นแหละว่าบุคลิกหน้าตาเขาเป็นยังไง ดวงตาของกู่ซือซือเต็มไปด้วยความคาดหวังเช่นกัน เธอมองทางออกของสนามบินด้วยดวงตาที่รุ่มร้อน และขณะนี้มีร่างชายหนุ่มสองคนเดินออกมาจากท่ามกลางฝูงชน ทันทีที่พวกเขาสองคนปรากฏตัวผู้บัญชาการของกองยุทธการจงโจวกล่าวเสียงดังว่า เย่จางกัวผู้บัญชาการของกองยุทธการจงโจวเป็นตัวแทนของกองยุทธการจงโจวยินดีต้อนรับผู้อาวุโสสี่ครับผม หลังจากเย่จางกัวกล่าวจบกองกำลังชั้นนำนับร้อยคนที่อยู่ข้างหลังเขา ตบเท้าซ้ายไปข้างหน้าหนึ่งก้าวด้วยความพร้อมเพรียง และกล่าวเสียงดังว่า ยินดีต้อนรับผู้อาวุโสสี่ ยินดีต้อนรับผู้อาวุโสสี่ขณะนี้เสียงโห่ร้องต้อนรับผู้อาวุโสสี่ดังไปทั่วสนามบินนานาชาติจงโจวและดังติดต่อกัน ทุกคนต่างมองร่างชายหนุ่มสองคนที่อยู่กลางฝูงชนด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่หยางเฉินและหม่าชาวเดินออกจากสนามบิน พวกเขาก็เห็นภาพพวกนี้ กลุ่มผู้ทรงอิทธิพลที่ยืนอยู่ด้านหน้า มีเพียงไม่กี่คนที่รู้จักหยางเฉิน ตอนนี้คนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าใครคือผู้อาวุโสสี่ที่อยู่ท่ามกลางฝูงชน เย่จางกัวเดินไปอยู่หน้ารถยนต์ที่เป็นทะเบียนของกองยุทธการ แล้วเปิดประตูด้วยความนอบน้อม ขณะนี้หยางเฉินและหม่าชาวเดินมาถึงแล้ว หยางเฉินพยักหน้าให้เย่จางกัว นิดๆจากนั้นเขาได้เข้าไปนั่งเบาะหลังของรถ หลังจากขึ้นรถแล้วหยางเฉินมองเย่จางกัวที่นั่งอยู่ตำแหน่งคนขับ และกล่าวว่าผู้บัญชาการเย่ขอบคุณมาก สีหน้าของเย่จางกัวเต็มไปด้วยความตื่นเต้น กล่าวด้วยความนอบน้อมว่าเป็นเรื่องที่ผมสมควรทำ การที่ผู้อาวุโสสี่มาที่จงโจวเป็นเกียรติของพวกเราชาวจงโจวแล้ว เย่จางกัวเป็นผู้บัญชาการสูงสุดของกองยุทธการจงโจว ดังนั้นเขาจึงรู้ประวัติความเป็นมาของหยางเฉินเป็นอย่างดี เมื่อก่อนตอนที่หยางเฉินเป็นเทพสงครามแห่งดินแดนเหนือ เขาเป็นผู้แข็งแกร่งชั้นยอดที่คอยปกป้องคุ้มครองประเทศ ตอนนี้เขาได้กลายเป็นผู้อาวุโสคนที่สี่ของสมาคมผู้อาวุโสจิ่วโจวแล้ว เย่จางกัวไม่สงสัยในสถานะหรือความแข็งแกร่งของเขาแม้แต่น้อย เย่จางกัวเป็นผู้แข็งแกร่งแดนเหนือเทพขั้นเก้าชั้นยอด หลังจากม่านพลังระหว่างโลกสามัญและโลกบูโบราณล่างถูกทำลายแล้ว และตอนที่เย่จางกัวอยู่ในโลกใหม่ที่ชี่ทิพย์หนาแน่น ทำให้เขาทะลวงไปสู่แดนนภาได้อย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าหยางเฉินแล้ว เขายังคงรู้สึกถึงแรงกดดันที่รุนแรง เขารู้ว่าความแข็งแกร่งของหยางเฉินเหนือกว่าเขามาก ไม่ต้องพูดถึงหยางเฉินแม้แต่หมาชาวที่อยู่ข้างหยางเฉิน ก็ทำให้เย่จางกัวรู้สึกถึงความกดดันพลังลมปราณอย่างมาก ขณะนี้ในใจของเย่จางกัวเต็มไปด้วยความตกใจ นักบูที่เก่งขนาดนี้ปรากฏในจิ๋วโจวตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อก่อนหยางเฉินเป็นเทพสงครามแห่งดินแดนเหนือ ถูกเรียกขานว่าหยางปูไปผู้ไม่เคยแพ้ เขาคนเดียวสามารถเอาชนะคนครึ่งประเทศได้ ส่วนเรื่องที่เขาแข็งแกร่งกว่าตนเองนั้นช่างมันเถอะ แต่ทำไมชายหนุ่มที่อยู่ข้างหยางเฉินก็แข็งแกร่งมากเช่นกัน สนามบินนานาชาติจงโจว เซี่ยหลินมองทิศทางที่รถยนต์กำลังแล่นออกไป ถามกู้ซือซือที่อยู่ด้านข้างว่า พี่ซือซือฉันรู้สึกว่าหลังของชายหนุ่มสองคนนั้นคุ้นมาก กู่ซือซือรู้สึกคุ้นกับแผ่นหลังของสองร่างนั้นเล็กน้อย ทันใดนั้นร่างของหยางเฉินก็ปรากฏขึ้นในสมองของเธอ แต่เธอก็ส่ายศีรษะ ไม่มีทางเป็นเขาหรอก เซี่ยหลินถามด้วยความสงสัย พี่ซือซือเมื่อกี้คุณพูดว่าไงนะ กู่ซือซือส่ายศีรษะและกล่าวว่า ไม่มีอะไร ด้านหน้าล้วนเป็นคนของกองยุทธการ พวกเราอยู่ไกลเกินไปไม่สามารถมองเห็นใบหน้าของผู้อาวุโสสีได้ เธอรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เมื่อสักครู่ตอนที่ได้ยินลุงเหอบอกว่าผู้อาวุโสสี่หนุ่มมาก เธอมีความคาดหวังอยู่ถ้าตนเองเข้าตาผู้อาวุโสสี่มันจะดีแค่ไหน เมื่อถึงเวลานั้นตระกูลบูของโลกบูโบราณล่างเหล่านั้น ก็จะไม่กล้าละโมบอยากได้ทุกอย่างของตระกูลกู่อีก เหอหงหยวนเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในจงโจวส่ายศีรษะด้วยความขมขื่นถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ตอนแรกต้องการถือโอกาสนี้พบผู้อาวุโสสี่ แต่นึกไม่ถึงว่าพวกเราจะไม่มีแม้แต่คุณสมบัติที่จะเข้าใกล้เขาด้วยซ้ำเดิมทีการที่เขาพาหลานสาวตนเองมาที่นี่ เพื่อพุ่งเป้าไปที่ผู้อาวุโสสี่ แต่นึกไม่ถึงว่าแม้แต่สถานะของเขาที่เป็นเศรษฐีร่ำรวยที่สุดในจงโจวก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าใกล้เขาได้เลย ไม่ใช่แค่เขาแต่รวมถึงสมาคมศิลปะการต่อสู้และตระกูลชั้นนำอื่นๆในจงโจวก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าใกล้ ทันทีที่หยางเฉินปรากฏตัวเขาได้รับการปกป้องโดยผู้แข็งแกร่งของสมรภูมิรบจงโจว เมื่อหยางเฉินปรากฏตัวพร้อมกับผู้คนมากมายอีกครั้ง ผู้มีอำนาจในจงโจวบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเย่จางกัวมาต้อนรับใคร หลานสาวของเหอหงหยวนแอบถอนหายใจด้วยความโล่งอก และยิ้มเล็กน้อยให้เหอหงหยวน คุณปู่เนื่องจากเรายังไม่เห็นผู้อาวุโสสี่ งั้นเรากลับกันเถอะ เหอหงหยวนพยักหน้ามองหลานสาวที่สวมแว่นกันแดดแล้วพูดว่า ไม่ต้องกังวลคุณปู่จะหาทางพบผู้อาวุโสสี่ได้อย่างแน่นอน แม้ว่าผู้อาวุโสคนที่สี่จะไม่ชอบหลานสาวปู่ อย่างน้อยเขาก็จะช่วยเธอจัดการกับคุณชายฉีจอมพล่ามคนนั้น เมื่อได้ยินสิ่งที่เหอหงหยวนพูดหลานสาวก็พูดด้วยเสียงสะอื้น ขอบคุณค่ะคุณปู่ บทที่ 2481 หยางเฉินได้ออกไปแล้วภายใต้การอารักขาของเหล่าทหารจากสมรภูมิจงโจว และผู้มีอำนาจทุกคนในจงโจวก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องจากไป กู่ซือซือมองไปที่เซี่ยหลินและพูดว่า เซี่ยหลินไม่ต้องมองหาแล้วไปกันเถอะ ด้านหยางเฉินเย่จางกัวได้ส่งเขาไปที่คฤหาสน์เดี่ยวแล้ว เย่จางกัวพาหยางเฉินเข้าไปในบริเวณบ้านพักและพูดด้วยความเคารพ ผู้อาวุโสสี่คุณพักที่นี่ชั่วคราวไปก่อนนะครับในช่วงที่คุณอยู่ในจงโจว หากสถานที่ตรงนี้มันไม่สะดวกหรือท่านต้องการอะไรได้โปรดแจ้งได้เลยนะครับ หยางเฉินส่ายหัว ขอบคุณผู้บัญชาการเย่สำหรับการจัดการทั้งหมดผมพอใจกับที่นี่มากแล้วล่ะ อีกอย่างอยู่แถวรัศมี1กิโลหรือ2กิโลเมตรนี้ก็ไม่มีใครอยู่ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ประเด็นหลักก็คือที่ทิพย์ที่นี่แข็งแกร่งมากเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการฝึกฝน จากมุมมองนี้จะเห็นได้ว่าเย่จางกัวมีการเตรียมการอย่างรอบคอบดีมาก ทันใดนั้นหยางเฉินก็ถามว่า ผมได้ยินว่าจงโจวได้จัดตั้งทีมนักบู๊ขึ้นมา หัวหน้าของกองกำลังนี้คือเมืองชิงหลัน อดีตเทพสงครามแห่งดินแดนตะวันตกใช่ไหมครับ เย่จางกัวพยักหน้ากล่าวด้วยรอยยิ้ม เทพสงครามเมืองลาออกจากตำแหน่งเทพสงครามแห่งดินแดนตะวันตก และขอมาที่จงโจวด้วยตนเองตอนนี้ทีมนักบู๊เพิ่งก่อตั้งขึ้น และกำลังสรรหาผู้แข็งแกร่งจากทั่วทิศ มีเทพสงครามเมืองอยู่ตอนนี้ผู้อาวุโสสีก็มาอยู่ที่จงโจวด้วย และอีกไม่นานช่วงเวลาดีๆของตระกูลบูโบราณใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อพูดถึงตรงนี้รอยยิ้มบนใบหน้าของเย่จางกัวก็หายไป ความเฉียบขาดประกายอยู่ในดวงตาของเขา กัดฟันและกล่าวว่า ตั้งแต่ม่านพลังถูกทำลายผู้แข็งแกร่งจากตระกูลบูโบราณได้เข้ามาตั้งหลักปักฐานในจงโจว โดยมีผู้แข็งแกร่งแดนนภาคอยบัญชาการ ทำให้พวกเขาทำตามอำเภอใจโดยไม่ต้องเกรงกลัวใคร แม้แต่กองยุทธการจงโจวของพวกเราก็ไม่สามารถปราบพวกเขาได้ ขนาดรองผู้บัญชาการของกองยุทธการจงโจวของพวกเรา ยังถูกผู้แข็งแกร่งแดนนภาของตระกูลบูโบราณทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ตอนนี้ยังนอนรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยหนักเลยครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของหยางเฉินเคร่งขรึมอย่างสิ้นเชิง และเจตนาฆ่าที่รุนแรงประกายอยู่ในดวงตาของเขา เอ่ยถาม พวกมันไม่เห็นแม้แต่รองผู้บัญชาการของกองยุทธการจงโจวอยู่ในสายตาเลยหรือ เย่จางกัวรู้สึกได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งที่หยางเฉินปล่อยออกมาจากร่างกาย เขาแอบรู้สึกตกใจชายหนุ่มคนนี้มีพลังที่แข็งแกร่งจริงๆ เขาเป็นนักบูที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เย่จางกัวพยักหน้าอย่างรวดเร็ว กัดฟันกล่าวด้วยความแค้นว่ากองกำลังบูโบราณเหล่านั้นยโสโอหังมากสำหรับพวกเขาแล้วมองนักบูของโลกมนุษย์สามัญเป็นเพียงมดเท่านั้น ช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่เพียงในจงโจวเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเมืองอื่นๆอีกหลายแห่งนักบูที่เสียชีวิตและบาดเจ็บมากมาย โดยเฉพาะผู้แข็งแกร่งชั้นยอดของโลกสามัญ หรือไม่ก็ถูกบังคับให้ยอมจำนนหรือไม่ก็ลุกขึ้นต่อต้านและถูกสังหาร หรือไม่ก็หลบซ่อนตัวอยู่ในที่ลับและรอโอกาส เวลาสั้นๆเพียงไม่กี่วันดินแดนที่ดีที่สุดในจงโจวถูกกองกำลังบูโบราณยึดครองทั้งหมด และกองกำลังชั้นนำมากมายยังตกเป็นเป้าหมายของกองกำลังบูโบราณ และอาจถูกตระกูลบูโบราณเหล่านั้นยึดครองได้ทุกเมื่อ ยังมีหญิงสาวจำนวนมากจากตระกูลเศรษฐี ตกเป็นเป้าหมายของผู้แข็งแกร่งของกองกำลังบูโบราณ คนเหล่านั้นเลวทรามต่ำช้าและไร้ยางอายมาก ทำอะไรไม่มีขอบเขต ก่อนหน้านั้นตอนที่อยู่บนเครื่องบิน เซี่ยหลินเคยเล่าเรื่องราวที่น่ารังเกียจของกองกำลังบูโบราณให้หยางเฉินฟังมากมาย หลังจากได้ยินสิ่งที่เย่จางกัวพูดแล้ว หยางเฉินถึงรู้ว่าสิ่งที่เซี่ยหลินพูดมันเป็นเพียงน้ำหยดเดียวในถังเท่านั้น ยังมีเรื่องที่โหดร้ายกว่ามากมายที่นางไม่รู้ กล่าวอีกนัยหนึ่งเซี่ยหลินและกู่ซือซือยังไม่พบเจอ ตอนนี้ผู้อาวุโสได้จัดนักบูที่แข็งแกร่งประจำเมืองละหนึ่งคน เพื่อตั้งทีมยอดฝีมือและรับมือนักบูของตระกูลบูโบราณ เย่จางกัวมองหยางเฉินด้วยดวงตาที่รุ่มร้อน และกล่าวด้วยสีหน้าคาดหวัง จงโจวของพวกเรามีเทพสงครามเมือง เป็นคนจัดตั้งทีมนักบูเพื่อรับมือกับคนตระกูลบูโบราณ แล้วตอนนี้ยังมีผู้อาวุโสสีคอยช่วยเหลือ ผมเชื่อว่าไม่นานกองกำลังบูโบราณที่อยู่ในจงโจวเหล่านั้นจะต้องถูกปราบอย่างแน่นอน หยางเฉินกล่าวว่า ในเมื่อผมมาที่จงโจวแล้วผมต้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้คนที่ถูกกดขี่ในจงโจว อย่างแน่นอนคุณนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกองกำลังบูโบราณใหญ่ต่างๆที่มาตั้งหลักปักฐานในจงโจวให้ผมโดยเร็วที่สุด ข้อมูลไม่จำเป็นต้องมากผมแค่ต้องการข้อมูลของผู้แข็งแกร่งแดนนภาของแต่ละกองกำลังก็เพียงพอแล้ว ผมจะจัดการผู้แข็งแกร่งแดนนภาของกองกำลังบูโบราณใหญ่ต่างๆก่อนส่วนที่เหลือก็มอบให้กองยุทธการเป็นคนจัดการ เมื่อได้ยินเช่นนั้นเย่จางกัวก็รู้สึกดีใจมากสำหรับกองยุทธการแล้วปัญหาใหญ่ที่สุดในตอนนี้ก็คือผู้แข็งแกร่งแดนนภา เพราะโลกสามัญตอนนี้มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาเพียงไม่กี่คน หลังจากม่านพลังถูกทำลายแล้วชี่ทิพย์ในโลกสามัญพุ่งสูงขึ้น ถึงทำให้เย่จางกัวมีโอกาสบุกทะลวงแดน ตอนนี้กองทหารหน่วยยุทธการจงโจวเขาเป็นผู้แข็งแกร่งแดนนภาเพียงคนเดียวเท่านั้น แม้แต่เมืองชิงหลานอดีตเทพสงครามแห่งดินแดนตะวันตก ก็เพิ่งทะลวงผ่านแดนนภาได้เท่านั้น มันจึงเป็นไปไม่ได้ที่กองกำลังดังกล่าว จะสามารถปราบกองกำลังบู๊โบราณได้ บทที่ 2482 เย่จางกัวรีบกล่าวว่า ผู้อาวุโสสี่พวกเราได้เตรียมข้อมูลที่คุณต้องการไว้แล้ว ผมจะให้คนไปเอามาให้ท่านตอนนี้เลยครับ ไม่นานคนของเย่จางกัวก็นำข้อมูลที่จัดเตรียมไว้มาถึงแล้ว หลังจากได้รับข้อมูลหยางเฉินกล่าวว่า ผู้บัญชาการเย่คุณไปทำงานก่อนเถอะผมจะดูข้อมูลก่อนแล้วจะลงมือโดยเร็วที่สุดและก่อนที่ผมจะลงมือผมจะแจ้งคุณล่วงหน้า เมื่อถึงเวลานั้นคุณค่อยพาคนไปทำความสะอาดตอนท้ายก็พอ เย่จางกัวรีบกล่าวว่า รับทราบครับ ผู้อาวุโสสี่ผมขอตัวก่อน หลังจากกล่าวจบเขาหันหลังแล้วเดินจากไป ทว่าเย่จางกัวเดินไปถึงประตูเขาก็หยุดฝีเท้าและกล่าวว่า ผู้อาวุโสสี่ยังมีอีกเรื่องคืนนี้ผู้ที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่สำคัญของจงโจวต้องการเลี้ยงต้อนรับคุณที่โรงแรมจงโจวไม่รู้ว่าท่านสะดวกหรือเปล่าครับ หยางเฉินส่ายศีรษะ เรื่องกินเลี้ยงต้อนรับนั้นงดเว้นไว้ก่อนเถอะนะ หลังจากจัดการแก้ไขปัญหาของจงโจวเสร็จแล้ว ผมจะเป็นเจ้าภาพเชิญพวกเขามาทานอาหารเอง เย่จางกัวพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ทราบครับผมไม่รบกวนท่านแล้ว ตอนนี้หยางเฉินไม่มีเวลาไปทำเรื่องไร้สาระพวกนั้น ตอนนี้เป็นเวลาเร่งรีบทุกวินาทีที่ล่าช้าตระกูลที่ถูกรังแกในจงโจวพวกนั้น จะต้องทนกับความอัปยศอดสูเพิ่มอีกหนึ่งวินาที เขาแค่ต้องการแก้ปัญหาของจงโจวให้เร็วที่สุด หลังจากเย่จางกัวจากไปแล้วหยางเฉินก็หยิบข้อมูลขึ้นมาดู หมาชาวที่นั่งอยู่ข้างหยางเฉิน หลังจากหยางเฉินอ่านข้อมูลจบหนึ่งหน้า หมาชาวก็จะหยิบข้อมูลหน้านั้นขึ้นมาอ่านอีกที ข้อมูลไม่มากนักมีเพียง5แผ่นเท่านั้นและแต่ละแผ่นล้วนมีข้อมูลของผู้แข็งแกร่งแดนนภาของกองกำลังบู๊โบราณ เนื้อหาเฉพาะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับกองกำลังของตระกูลที่เข้ามาครอบครองจงโจวและข้อมูลของผู้แข็งแกร่งแดนนภาที่บัญชาการอยู่ในจงโจวของแต่ละตระกูล นั่นหมายความว่าตอนนี้ในจงโจวมีกองกำลังบู๊โบราณที่มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาทั้งหมด5กองกำลัง และแน่นอนว่าไม่เพียงแค่กองกำลังบู๊โบราณ5กองกำลังนี้ที่เข้ามาตั้งหลักปักฐานอยู่ในจงโจวเท่านั้น แต่ยังมีกองกำลังบู๊โบราณอีกมากมายที่เข้ามาตั้งหลักปักฐานอยู่ในจงโจวเช่นกัน เพียงแต่กองกำลังเหล่านี้ไม่มีผู้แข็งแกร่งแดนนภาคอยบัญชาการเท่านั้น หรือไม่ก็ผู้แข็งแกร่งแดนนภาของพวกเขาไม่ได้คอยบัญชาการอยู่ในจงโจว เช่นเดียวกับหนึ่งในกองกำลังบู๊โบราณที่หยางเฉินคุ้นเคยเป็นอย่างดี นั่นก็คือตระกูลฉีได้เข้ามาตั้งหลักปักฐานอยู่ในจงโจวแล้ว และมีผู้แข็งแกร่งแดนนภาคอยบัญชาการอยู่ในจงโจว5คน หยางเฉินรู้ว่าตระกูลฉีไปตั้งหลักปักฐานในเมืองอื่นๆอีกเช่นกัน และมีผู้แข็งแกร่งแดนนภาคอยบัญชาการอยู่ในเมืองเหล่านั้นด้วยเช่นกัน แม้แต่สนามรบนอกอาณาเขตก็ยังมีพวกตระกูลฉีอีกด้วย หลังจากม่านพลังถูกทำลายแล้วกองกำลังบู๊โบราณไม่เพียงมุ่งเน้นไปสถานที่หนึ่งเท่านั้น แต่พวกเขาตั้งหลักปักฐานไปทั่ว ตอนนี้มีร่องรอยของกองกำลังใหญ่ต่างๆอยู่ทุกหนทุกแห่งยิ่งเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีกองกำลังบู๊โบราณชั้นนำมากขึ้นเช่นกัน ครึ่งชั่วโมงต่อมาหยางเฉินอ่านเนื้อหาจบทั้งหมดแล้ว นึกไม่ถึงว่ากองกำลังบู๊โบราณเหล่านี้ได้จัดเตรียมผู้แข็งแกร่งแดนนภาไว้หลายคน กองกำลังที่ทรงพลังเช่นนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ใดในโลกสามัญมีไม่กี่คนที่สามารถปราบพวกเขาได้ หมาชาวกล่าวด้วยความโมโหว่าพี่เฉินกองกำลังบู๊โบราณสารเลวพวกนี้ต้องชดใช้ คุณคิดว่าพวกเราควรจะจัดการกองกำลังบู๊โบราณไหนก่อนดี หลังจากหยางเฉินเงียบไปครู่หนึ่ง มองไปที่หมาชาวและกล่าวว่า ตอนนี้พวกเราเป็นตัวแทนของสมาคมผู้อาวุโส ไม่สามารถไร้กฎเกณฑ์เหมือนเมื่อก่อนได้ เมื่อพวกเราเริ่มสังหารกองกำลังบู๊โบราณ เกรงว่ามันจะกลายเป็นเหตุผลให้กองกำลังบู๊โบราณอื่นๆยิ่งบ้าระห่ำขึ้นไปอีก พวกเราสองคนสามารถฆ่าผู้แข็งแกร่งแดนนภาทั้งหมดของกองกำลังบู๊โบราณเหล่านั้นได้ แต่หลังจากฆ่าพวกเขาแล้วจะทำอย่างไรต่อ หลังจากอ่านข้อมูลเหล่านี้แล้วสามารถรู้ได้ว่าถึงแม้กองกำลังบู๊โบราณจะวางอำนาจกดขี่ข่มเหงในโลกสามัญ แต่พวกเขาก็ควรมีขอบเขตพวกเขาให้ผู้แข็งแกร่งที่ต่ำกว่าแดนนภาขั้น3มาตั้งหลักปักฐานอยู่ในจงโจวเท่านั้น แต่ถ้าพวกเราสังหารหมู่อย่างกระทันหันโดยไม่มีเหตุผล เกรงว่าผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้น3ขึ้นไปของกองกำลังบู๊โบราณจะเข้ามาแทรกแซงนั่นสิ หลังจากได้ยินคำพูดของหยางเฉินแล้ว หมาชาวสงบทันที หมาชาวถาม พี่เฉินคุณคิดจะแก้ปัญหานี้อย่างไร หยางเฉินกล่าวว่า ฉันจะติดต่อเย่จางกัวเพื่อให้เขาติดต่อกับกองกำลังบู๊โบราณใหญ่ต่างๆ และคืนนี้1 ทุ่มมาร่วมประชุมเกี่ยวกับการออกกฎใหม่ของโลกใหม่ ที่ห้องประชุมของโรงแรมจงโจวผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจของกองกำลังบู๊โบราณใหญ่ต่างๆในจงโจวต้องมาเข้าร่วมการประชุมด้วยกัน เมื่อได้ยินเช่นนั้นหมาชาวขมวดคิ้วและกล่าวว่า พี่เฉินเมื่อถึงเวลาแล้วกองกำลังบู๊โบราณต้องไม่มาเข้าร่วมการประชุมอย่างแน่นอน นี่มันเป็นการทำให้พวกเราอึดอัดใจเสียเปล่านะครับ หยางเฉินยกยิ้มมุมปากกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันไม่สนว่าพวกเขาจะมาร่วมประชุมหรือไม่ แต่ผมจะใช้โอกาสนี้ออกกฎหมายในจงโจวก่อนในนามของสมาคมผู้อาวุโส หลังจากประกาศใช้กฎหมายแล้วค่อยดำเนินการตามกฎถึงแม้ว่าผู้แข็งแกร่งแดนนภาของกองกำลังใหญ่ต่างๆจะถูกฆ่าตายกองกำลังของโลกบูโบราณล่างก็จะไม่มีเหตุผลในการขยายเรื่องนี้ให้ใหญ่ขึ้น ถ้าพวกเขากล้าทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆฉันคิดว่าคนของโลกใบเล็กในเมืองเยนตูก็จะไม่ทนอีกต่อไป ถึงแม้ว่าผู้อาวุโสใหญ่จะไม่ได้บอกเราเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะในโลกใบเล็ก แต่ฉันสามารถรับรู้ได้ว่าไม่เพียงแค่โลกบูโบราณล่างเท่านั้นที่เกรงกลัว แม้แต่โลกบูโบราณกลางก็เกรงกลัวโลกใบเล็กของเมืองเยนตูเช่นกัน หยางเฉินสนใจโลกใบเล็กในเยนตูมาก แต่ผู้อาวุโสใหญ่ยังคงปฏิเสธที่จะบอกเขาในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงได้แต่รอโอกาสที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับโลกใบเล็กในอนาคต ในไม่ช้าหยางเฉินได้โทรศัพท์ไปหาเย่จางกัว และอธิบายเกี่ยวกับกฎข้อบังคับใหม่สำหรับนักบู๊ หลังจากเรียนรู้เกี่ยวกับแผนของหยางเฉิน แล้วเย่จางกัวรู้สึกตื่นเต้นมากและรีบพูดว่า ผู้อาวุโสสี่ผมจะไปติดต่อกับกองกำลังบู๊โบราณเหล่านั้น โอเค หลังจากวางสายหยางเฉินก็พูดกับหมาชาว ให้ฉันจัดการเรื่องจงโจวนายไปที่สำนักอู่ซงแล้วพาพี่อ้ายกับไอ้หำน้อยและเสี่ยวหวานกลับมาที่เยนตู